ว้ายกี่คนแรกก็ไม่ยังเหรอนี่
มามามาพ่อใหญ่ฮิโนะต้มปลาคอใส่ผักติ๋วตำแก้วปิ้งปลา
โอ้ยไปได้ไม่ใส่หลายเถอะเดี๋ยวนี้
โอ้ยกะสู่ปลาเมื่อวานนี่เด้ได้พอได้กินอยู่
โอ้มันก็ยังจะบ่ปานคือว่าเขาไปร้อยเอาเบิดแล้วสั่น
โอ้ยท่านเขาบ่ไปร้อยเอาแห้งสิได้หลายกว่านี้บักใหญ่ๆบ่แม่นเขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่บุ
เออกะยามันละดีแล้วเดี๋ยวเขาจังจงไว้ให้เฮาโยน <laughs>
ดีตัวสูบท่านนี่คันบ่ซั่นบ่ได้กินอีหยัง
เออเขาบ่กล้าเอาเบิดดอกอันลืมถามกินข้าวผู้เดียวเดียวบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เอาก็อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวตัวสิให้กินกับไผสั่นลูกก็อยู่กรุงเทพพุ่นผัวก็บ่มีมาได้แม่มากินเป็นหมู่ข่อยได้แม่เจ้า
แล้วมึงสั่งมีบ้านเฮอมาให้หยังสั่นอยู่ผู้เดียวฮะ
โอ้ยเขาฝากซื้อเท่าห้าเจ้าอย่ามาหัวขวนข่อยอยู่นี่เด้
อยู่ผู้เดียวแต่ว่าสั่งมีวันเฮิบนี่ว่ามันอยากแปลกๆอยู่เด้
ของน้องก็ยังวะเฮ้ย
เพ่นเอ้ย
อยู่ผู้เดียวนี่ละมันสบายใจพ่อใหญ่ฮิโน
เออก็หังว่าอยู่การอยู่ผู้เดียวนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้มันสิมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาหลายโรคตัวโดยเฉพาะโรคของความมีแห้งนี่
เอาอยู่ผู้เดียวซื่อๆก็บ่ได้บาดนี่ข่อยสิเป็นโรคอีหยัง
เอามาคิดเบิ่งเด้อเอาหนึ่งโรคเครียด
เออ
สองโรคอ้วน
เอา
ก็แม่นตัวเครียดเครียดแล้วก็กินกินแล้วก็อ้วนนอนก็นอนผู้เดียวส่วนสิหลับก็เดึกนอนเดึกแล้วก็สิวขึ้นคิดหลายละบาดนี่นำปัญหาชีวิตเจ้าของคิดไปคิดมาเป็นโรคซึมเศร้าบาดนี่
ป๊าดเจ้าคือบ่เป็นตาย้านแต่พ่อใหญ่ฮิโนเจ้าก็อยู่ผู้เดียวคือกันเจ้าคือบ่เป็นหยังซั่น
ก็ดูแลเจ้าของเนาะการอยู่ผู้เดียวโดนๆนี่โรคสารพัดเลยเด้นอกจากสิเป็นโรคซึมเศร้าแล้วโรคความจำสั้นก็สิตามมาเนื่องจากว่าบ่ได้มีแห้งจักเถื่อ เว้าไปว่างยานี่ก็ลืมล่ะเว้าอิหยังไปก็มีแต่ลืมกับลืมเด้แล้วก็ แล้วก็อิหยังก็เหรอกูว่าสิเว้าอิหยังว่าบางยานี่
เอาเจ้าลืมแล้วซั่นบ่
ลืมล่ะ
นั่นล่ะเจ้าขาดการมีแห้ง
จังว่านี่แหละกูมาหยังเหรอ
โอ้ยกะจักเจ้าแล้ว
เอาบางยานี่กูว่าจังไหนเหรอ
นั่นล่ะเจ้าห้างโดนหลาย
กูว่าจะมาหามึงเรื่องหยังเหรอ
น้องข่อยฝากซื้อวีวันเฮิบน้ำเจ้าเท่าห้า
เออแม่นละบัดนี่ จำได้แล้วศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ <laughs> โอ้ตาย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 คือเรื่องไม่แต่ว่าเหรอ
เจ้าก็อยู่ผู้เดียวคือกันเนาะเฝ้าบอกเมียเจ้ามาเด้อคันบ่ซั่นเจ้าสิหลงคักกว่านี้เด้ โดยเฉพาะโรคความจำสั้นนี่ฮู้ดีแท้ๆเฮ้ย
D J Igor.
Taca na base agora, toma socadão.
Brota na base agora, toma socadão.
สวัสดีครับแม่ข้องครับ
เออหวัดดีล่ะผู้ใดล่ะ
ผมบูนครับมาเฮ็ดงานใหม่
โอ้มาเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่ฮิโน่นั่นบ่
ครับผม อ่ะ นี่ครับยาสีฟันแอตาแซน บุญมาฟาดโก บุญมามิกฟอร์ด ที่แม่โทรสั่งมื้อเช้านี่ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่อุดหนุน
โอ้ขอบใจได้หลายเด้อล่ะโตเป็นคนทางใดล่ะคือได้มาเฮ็ดงานอยู่พี่
ผมคนอุบลครับ
สำโพสำเนียงบ่คือคนทางนี้เนาะมาจากอุบลว่าติอำเภอใดล่ะล่ะ
เข็มมาลาดครับแม่
ป๊าดสุดโขงเลยตัวนั้นไปจังใดมาจังใดคือได้มาไกลป่านนี้
โอ้ย มาอยู่บ้านเมียครับแต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุ่นละ
โอ้
เมียกลับมาทำงานอยู่บ้านก็เลยมาอยู่นำเพิ่น
สันดอกเตี้ยอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานหยังล่ะ
อุ้ยงานผมบ่ธรรมดาได้แม่ นั่งอยู่ในห้องแอร์ขับรถคันละสี่ห้าล้านพุ่น
ป๊าดเป็นผู้จัดการบ่
บ่ครับ
ข้าสันก็เป็นหัวหน้าแม่นบ่
บ่ครับ
เป็นนักธุรกิจติ
บ่
เจ้าของกิจการห้างร้าน
อันนี้ก็บ่แม่นครับ
เอาเฮ็ดอีหยังสั่นแม่คิดบ่ออกดอกพ่อค้าก็บ่แม่นนักธุรกิจก็บ่แม่นผู้จัดการก็บ่แม่นหัวหน้าก็บ่แม่นอีกขับรถคันละสี่ห้าล้านทำงานในห้องแอร์มันแม่นอีหยังล่ะ
เอาก็ขับรถแมคโครนั่นเด้
ค้าขายละดีเอ้ย ขับรถแมคโคร
แม่นครับ
เอ้ย คิดอยู่ตั้งโดน
เอาก็แม่นตัว รถแมคโครคันหนึ่งก็สี่ห้าล้านพุ่นแล้ว เปิดแอร์อยู่เบิดมื้อบ่ได้ออกไปไสมาไสอยู่แต่ในห้องแอร์ตลอด มื้อใดจกสาบ่แล้วก็บ่ได้กินข้าวแล้ว ตายอยู่ในหันละเฒ่าแก่ว่า
เอ้ย โอ้ยนอนละว่าแม่นหยังบาดใดแท้ขับรถแมคโคร
ครับ
ก็ว่าจังสั้นละก็แล้วมันละได้เงินดีแท้
โอ้ย ค้านค้านค้าน เจ็บหลังปวดแอว สู้บ่ได้ดอก จกอยู่เบิดมื้อเอาโลด
พ่อใหญ่เหี่ยว
เออมันหยังเพ่น
อันเจ้าโทรหาข่อยเจ้าว่าจังไดเกาะฟังบ่ชัดแหม
โอ้ยมีธุระว่าจะให้มึงมาเบิ่งโทรศัพท์ให้นี่ละ
เอาโทรศัพท์เจ้าเป็นหยังมันแบตเบิดบ่
บ่
มันโทรออกบ่ได้บ่
บ่ได้อยู่ขึ้นเต็มเป๊ะ
เอามันเป็นอีหยังซะมันบ่ดังติ
ดัง ทั้งดังแห้งคือหยังนี่
โอ้ยจะเอิ้นข่อยมาหยังดอกสันอีหยังก็ดีเบิดอยู่ว่าแม่นสิให้ไปซื้อบุญมาฟาดโกกับบุญมาบิ๊กฟอร์ดนำพ่อใหญ่ฮิโน่ซั่นดอกศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่น
โอ้ยสีดบ่ทันได้เบิดอยู่หัวเก่ามาเมื่อวานนี่แต่ว่าที่เอิ้นมึงเข้ามาเดี๋ยวนี้กูมีเรื่องสิปรึกษามึงแหม
ปรึกษาอีหยังอีกหน่อยละโทรศัพท์หน่อยละปัญหาบัดนี้
กับปัญหาในโทรศัพท์นี่ล่ะ
โอ้ยข่อยบ่เข้าใจดอกว่ามาว่ามา
อันลบโพสต์นี่ลบจังไหนหึ
อีหยังเกาะลบอีหยังเกาะ
ลบโพสต์ใน Facebook นี่แหม
เอา เจ้าไปโพสต์อีหยังก็สิได้ลบ
เรื่องของเรื่องมันเป็นจังซี่กูเป็นตุ่มคันอยู่งามขา
เออเป็นจังไดบัดนี้
คือจะเป็นฝีนี่ล่ะกูว่า
เจ้าคือบ่ไปหาหมอสัน
โอ้ยนอกเรื่องอีกละมึงนี่ฟังกูเว้าได้ไหม
เอาเว้าต่อเว้าต่อสันอุ้ยเนาะ
กูก็เลยว่าสิบีบมันก้มจังไดก็บ่เห็นบัดนี้มันอยู่ในหลายกระจกในห้องน้ำก็อยู่สูงๆพุ่นคันสิซ่องมึงหำเจ้าของก็จักสิซ่องจังได
เออเจ้าเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
กูก็เลยเปิดกล้องในโทรศัพท์ส่องเบิ่งกูว่านี่เป็นฝีล่ะหัวมันบักใหญ่หนึ่งบีบตัว
โอ้เปิดกล้องได้โทรศัพท์สอง
ยังหัวคนกูไหมล่ะอีนี่แหม
แล้วเป็นจังไดบาดนี้ไหม
มึงฟังแล้วมึงอย่าไปเว้าทั่วทีบเด้กูเตะมึงเด้
เออว่ามามันเป็นหยังบาดนี้
มึงก็ลองคิดมึงดิล่ะกูเอาโทรศัพท์ส่องหำเจ้าของแม่นบ่
เออ
แล้วกูก็บีบตุ่มแม่นบ่
นั่นแล้ว
พอแตะหูเมื่อหยัง
เป็นจังไดล่ะบาดนี้
คนเข้ามากดไลค์บักหลายหนึงแหม
หมู่หลายเนาะเว้ย คนเข้ามากดไลค์บักหลายนึง
เออ
เว้ย สร้างว่าแท้
ลบโพสต์ให้กูได้กูลบบ่เป็น
เว้ย โอ้ยจะแม่นซัวเนาะบ่ฮู้จักหม่องลบบาดนี่
มันก้มซ่องบ่เห็นน่ะมันก็จะให้กูเฮ็ดจังไดสั่น
เว้ย
แต่ว่ามึงห้ามไปบอกไผเด้
ข่อยว่าเขาฮู้กันเบิดบ้านนั่นล่ะพ่อใหญ่เหี่ยวโอ้ยเฮ็ดหยังก็จะแม่นบ่เบิ่งเนาะอันบ่เป็นก็จะแม่นบ่เป็นคักโพดหำเจ้าของน่ะเฮ็ดเซเว่อยู่ ตายแน่แม่เบิ่งเอามานี่
อ่าขนาวหรอปะเอาของบัญชีแล้วนะเป็นไงแฮกไฟก็เป็นท่านดีแท้นานๆที่เนี่ยมันยิ่งหนูตะนึงกัดบรรยากาศดีเว้ย เปิดหูเปิดตาเนาะ
บ่ทันได้กินข้าวแลงบ่เดี๋ยวนี้คือสิกี้ข้าว
ที่กินในซื้อนี่แล้วขันยบ้านน่ะบ่ขึ้นอยากเด้คำว่าทงน่ะมันได้บรรยากาศไหมกินยังก็แซ่บตัว
เดี๋ยวก็ขึ้นให้มึงเกลือทั้งเถียงก่อนเด้อ ปิ้งใช้ปลาแดกก็แซ่บเด้เคยกินบ่
เออนั่นละนั่นละได้ยินเขาบอกอยู่ที่เขาท่าปลาแดกกันมานาที่แซ่บเรียกไปว่า <laughs> ลองมาดูลองมาดู
พ่อใหญ่ฮิโน่พยายามพยายามมึงกองเข่ากันเด้อหาหนูมันเข่า
ห่วยคือจะไปดูแท้พ่อใหญ่แฮกบ่ถามบางอีกจักหน่อยก่อนบ่
โอ้ยมันกระโดดแล้วเนาะไปซ่อมมาอีกจักรอบก่อนข่อยสังหรณ์ว่าสิมีหนูเข้ามาเดี๋ยวนี้เพราะว่าแถวนี้หนูมันหลายเด้บ่คือทางหน้าเฮาใด
เออข่อยลืมถามเจ้าหน้าผู้ใดนี่อย่าพาเขามานี่
จักแม่นหน้าไผก็ยังว่าข่อยย่างมาเมืองวังเว้นข้องหนูแตกเอลี่อยู่คือบ่มีคนมาหากินบุนี่
ปะไปน้ำกันปะไฟคนละอันโลดเฮา
เจ้าสิไปน้ำบ่ย่างเสียงดังบ่ได้เด้
เออบ่ดังดอกนั่งถ่ายอยู่นี่มันก็บ่ม่วนเนาะพอได้เบิ่งซอยกันตัวเอาแม่ปืนเจ้าอ่ะ
ไปซั่นอยากไปก็ไป ของแรกผมมีหยังย่างมาย่างมา
โอ้นี่บ่วันนั้นไม่ห้อยกินนี่ล่ะ
นี่ก็กล่องที่สองเด้นี่เห็นบ่นี่
มันอยู่ใกล้ทางย่างโพด
บ่เกี่ยวดอกใกล้บ่ใกล้น่ะฮอดเวลาออกมันก็ออกคือเก่าหั่นละ
ย่างยับไปอีกปะ
พ่อใหญ่ฮิโน่เจ้าได้ยินคือข่อยบ่
ได้ยินหยัง
ผู้ใดคือตีกลองยาวอยู่แถวนี้วะ
บ่แม่นเขาเจ้ามานอนหน้าร้องเพลงกันบ่เสียงกลองก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้ล่ะ
เออข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะ เข้าไปเมืองป้าเฮา
ห่วย เฮาสิบ่ไปรบกวนเขาเจ้าบ่
นี่แล้วสาเหตุที่หนูบ่เข้ากองเขาก็ย้อนเสียงน้องนี่แหล้ว
แม่นบ่เหรอมาไปเบิ่งก็ไปเบิ่งซั่น
นั่นเด้คนฟ้อนก็ได้
ไส
ฟ้อนอยู่ข้างต้นบกนั่นเด้
เขาเจ้าคือแต่งชุดนางรำกลางคืนเหรอแก้บนบ่แล้วฟ้อนเอาเลขก็บ่แม่นนะ เอ้ข่อยว่าบรรยากาศมันเริ่มบ่ดีแล้วพ่อใหญ่แฮก
จักแล้วก็หนาวคือเก่าหั่นแล้วหันหน้ามาแล้วพ่อใหญ่ฮิโน่หันหน้ามาแล้ว
เออ งามอยู่ได้ล่ะสงสัยกินเลือฟ้าวะ <laughs> น้ำบนมาบ้านดวงนั่น ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งส่งฮอดบ้าน เอ๊ะแต่เสียอย่างเดียว ตาเพิ่นบ่มีเนาะ
แม่นบ่หึเออบ่มีตาอีหลีตัวล่ะ เนาะเอา ไปไสล่ะ พ่อใหญ่ฮิโน่ผีหลอก โอ้ยหากินคนเอ้ยไปก็บ่บอก ผีฟ้อน หาคนแน่ หาเอ้ย
ห่วย มาแต่ไสอ้ายเปา
โอ้ยหัวก็เลิกงานกำลังสิกลับบ้าน
เจ้าเฮ็ดงานอยู่ไสซุมื้อนี่
เฮ็ดงานส่งสินค้ากับพ่อใหญ่ฮิโน่นี่ดิ
เอ้า เจ้ามาเฮ็ดได้โดนแล้วบ่ลูกพี่
โดนเลยเด้สิบ่สองสามเดือนละบ่ก็พอได้กินได้ใช้นี่ล่ะ
เออ เขารับคนอีกบ่วะ พาข้อยไปสมัครแหน่นะ
ลองไปเบิ่งแม่มึงเพื่อได้เฮ็ดงานนำกันตัว <laughs>
เออ น่าสนวะ แม่นถุงหยังอยู่มือ เอามากินนำแหน่
เออถุงขวดฟาดกูละนี่กินอยู่บ่ แต่มึงบ่หัวเขียวไปโลด
เอา เอามานำเฮ็ดหยัง
เอาไปส่งยายลีดเราโทรมาสั่งตั้งแต่เช้าๆพุ่นศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่
เอา เจ้าสิไปบ้านยายฤทธิ์บ่ลูกพี่
อืมเป็นอีหยังมึงคือส่งเว้าแต่ตื่นแต่ท่วงแท้
เอ้า เจ้าบ่ฮู้ติ เขาติดโควิดกันเบิดบ้านนั่น ห่วย ระวังได้ ก็ยายฤทธิ์หั่นตั่ว เอามาติดไทเรือน เจ้าบ่ย้านติ
อู้สิไปย่านนี่หยังล่ะเว้ยภาษาคนติดโควิดแหมซุมื้อนี่เขาจนให้เป็นโรคประจำท้องถิ่นแล้วมึงสิฮู้อยู่บ่เอาว่าผู้ใดเป็นบ่เป็นย่างกายกันอยู่ห่างเทื่อมึงอาจสิติดแล้วก็ได้
ห่วย ข้อยก็ใส่แมสอยู่ได ดูแลเจ้าของดีคือหยังนี่
มันก็บ่เสมอไปดอกมันอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเฮาแล้ว
โอ้ย ข้อยว่าเจ้าอย่าเสี่ยงเถาะ
โอ้ยตาเอ้ยคันกูเว้าหนึ่งสู่ฟังอะมึงสิตื่น
แม่นหยังล่ะลูกพี่
วังอาทิตย์ก่อนนั่นไทเฮือนกูก็ติดเบิดคือกัน
บ่
เทิงพ่อเทิงแม่เทิงน้องพ่อไปตรวจเบิ่งหันสองขีดเบิดกูนี่บ่ติดผู้เดียวเป็นตาเหลือเสื้อบ่สันเอา
ปาด ปานนั่นติ แสดงว่าภูมิคุ้มกันเจ้าดีเด้นี่เนาะ
กะบ่นะฟ้าตกฝนลงยามใดกูจามลัดตะทางพี่
คันซั้นเจ้าก็มียาดีแม่นบ่
แล้วโลดกูแฮงบ่ได้กินจักเที่ย
เอ้า เจ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นคือบ่ติดนำหมู่
กูบ่ตรวจหั้นแหล้ว
สุดยอดคักลูกพี่
ว้าย
เจ้าบ่ตรวจ
ไม่ตรวจเท่ากับไม่ติด
วื้อ
<laughs>
โอ้ยว่าแม่นมียาดีซั้นดอก บ่ได้แท้บ่ตรวจว่าติ
ห่วยสิตรวจเฮ็ดหยังผู้อื่นตรวจก็ติดเบิดแหมคันมึงย้านติดหลายมึงก็อย่าตรวจ ก็เท่านั้นล่ะกูก็บ่ได้มีอาการหยังได้ล่ะมีแค่มื้อก่อนนี่ล่ะทรงเจ็บๆคอจักหน่อยมื้อนี้ก็เป็นสีเจ็บๆคิงอยู่เด้แต่ว่าก็บ่ตรวจดอกย้านมันติด
แหมบาดนี้บ่แม่นข้อยติดแล้วบ่
ถ้ามึงย้านมึงติดมึงก็บ่ต้องตรวจ โอ้ย ยกแม่ลูกพี่
เอาฮอดคิวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออก็คิวเจ้าหั่นล่ะกินกันสองคนหนึ่งเนาะ
เอามาเอามาสั่นอ้ายจวดจวดจวด
เอาดาบบ่พี่ดาบบ่
โอ้ยน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเอาเอาเอาบรรเลงบรรเลง
เอาสัตว์บ่พี่ก็คือเมาเหรอวะ
เล่นได้คือเก่าแนวนักดนตรีมิจฉาชีพเนาะ
แมนว้าย นักดนตรีมิจฉาชีพ
โอ้โอ้โอ้มืออาชีพกลัวผิด
ว่าบ่ซื่นใจนี่แม่เฮ้ยนี่ละเป่ามีฮีโน่นะ
โอ้ได้การเนาะลูกน้องพ่อใหญ่ฮิโน่แต่ละคนนี่เก่งเบิดใส่ละเป่าสมปาหน่อยเฮาเบิดละบ่
หน่วยเบิดเลยเด้ข่อยเมียนเอาของยานี่
เอาบ่ค่านี่แหม
เออบ่ยากดอกเจ้าหน่อยไอ้ลุยไปใช้เบ็ดกันน้ำมาแล้วไปน้องเป่าตัวมือนี่ได้ยินข่าว
บ่มึงคือบ่ไปน้ำเล่าสั่น
บัวไปค่ายากส่งบุญมาฟาดกัวกับบุญมามีฟอดให้ยายคล้องอยู่
เราโทรมาสั่งบ่
แม่นศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่น
เอาเป้าเป้า
เฮ้ยเสียงผู้ใดลูกพี่
คุ้นๆวะบ่แม่นไอ้ลุยสั่นบ่
เอาเป้ามามึงช่วยกูเนี่ย
แม่นอยู่บ่
หันเด้แล่นมาแล้วหุ่น
เฮ้ยคือตาตีตาลานมาเด้พี่
เฮ้ยบอกมากูจะขนชิงลุกท่านเศร้าอยู่เฮ้ยกูจะบ่ไปก้าเทียบาดนี่
เอาช่วยพ่อยังมาลูกพี่
จังหวะ
เอ้ยไม่ได้เลยกูกำลังยามเบ็ดอยู่ดีๆแม่สัว
เจ้าไปพ่ออีหยังมาล่ะไอ้ลุย
พี่หลวงแล้ว
เออเป็นจังไดบ่ให้ข่อยฟังเบิ่งแน่น่ะ
ที่แรกกูก็ยามเบ็ดอยู่ดีๆนี่ล่ะเจ็บท้องอดบ่ได้ก็เลยเข้าป่า
เออแล้วเป็นจังไดล่ะ
แต่พอนั่งลงเท่าได้พอข้าวเลยเว้ยได้ยินแต่เสียงขวกขวกอยู่ใกล้ๆเฮาแหม
เออโอ้เป็นตาย้านแท้
อดบ่ได้เนาะสูเทิงย่านเทิงขนชิงลุกเฮ้ย เปิดไฟค่อยๆกูก็เลยส่องไปบาดเนี่ยเห็นคักเลยปู
อิ๊ว
มันเป็นรูปร่างยังไงละไอ้ผีนั่น
มันเป็นจอกน้อยๆขาวๆเอามาแก้แม่
เป็นตาย้านเนาะ
ทั้งสีย่านทั้งสีเหล้าเราก็สิกินเฮ้ย
เฮ้ยย่านเนาะสูเอามาเอาก่อนยอมใจนี่แม่
เออเอาสั่นเอาเอาเอา
อ่ะ เอ้ยโอ้ยลูกเอ้ยพอใครเนี่ยบาดเนี่ย
เอาต่อต่อต่อลูกพี่
พอที่กูส่องไฟไปเท่านั้นละเป่าเอ้ยหัวใจกูสิรู้สิขาด ซาเบิ่งหันบ่กล้าเปิดไฟแห้งเนาะเสื้อขาวๆลอยไปลอยมาอยู่ลมกับพัดสีเย็นบาดนี้
นั่นแล้วโอ้
บ่แม่นแค่ซ้ำนั่นเด้บอย
มีหยังอีกละอ้าย
คือจังมันเป็นใส่นี่แหมยาวลงไปฮอดขี้ดินพุ่นน่ะ
เอ้ยมันคือเฮี้ยนเหรอวะ
เออเขาว่ามันแปลกๆเดี๋ยวนี้
มึงคือคือกูเลยมันบ่บ่อย
แม่นมองเจ้าไปนี่ติดกับหน้าพ่อใหญ่แสงแม่นบ่
เบิดเท่านั้น
เอาหน้าพ่อใหญ่แสง
เออเป็นหยังล่ะ
ห่วยมองเล่าผูกว่าวไว้ตัวนั้นแหม
เอาว้าวติ
อีหลีไอ้
เอา
ว่าว่าวซื่อๆก็สิเป็นสิตายเขาเด้
เฮ้ยสั่งหลาย ปานนั้นละว่าผีหลอกมาได้เทละย่านวาวพะนะ
เอาจักแล้วเนาะสูกูก็บ่กล้าเปิดไฟแห้งเนาะ
บอกซะเป็นระยะคักซะ
ใส่ละป่าเอามาปิ้งดู
เออมึงคิดว่ากูสิได้มาอยู่ตัว